ครับ สวัสดีครับ ผมชายนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถใหม่ MG S5 รุ่น V นะครับ ตัวท็อปนะครับ ราคาเดียวกับงานมอเตอร์โชว์นะครับ ราคาพิเศษ 899,000 บาทนะ ใครอยากได้รถไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ วิ่งไกลสุดนะครับ 550 กิโลนะครับ คลิปนี้ให้จบนะครับ ผมจะรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถใหม่นะครับ เป็น MG S5 รุ่น V นะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปของรถ MG แล้วนะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100%นะครับ วิ่งไกลสุด 550 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับ ขนาดแบตใหญ่มากนะครับ เป็นแบต NMC นะครับ คันนี้ขนาดอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์อาวนะครับ คันนี้ชาร์จไฟแรงมากนะครับ 140 กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จจาก 10 ถึง 80%ใช้เวลาแค่ 20 ถึง 25 นาทีเท่านั้นเองนะครับ รุ่น V นะครับ ราคาพิเศษนะครับ 899,900 บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นก็ 10%นะครับ รุ่นนี้นี่ครับ ไฟหน้าเป็น Full LED แบบเต็มระบบนะครับ รวมถึงตัวมีตัวเตือนการชนด้านหน้านะครับ มีตัว ADAS นะครับ นี่ครับ ตัว ADAS เป็นกล้องด้านหน้านะครับ สามารถจับเป็นตัว Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็น Full LED สว่างมากนะครับ รุ่นนี้นี่ครับ พร้อม Daytime Running นะ ถ้าเปิดตัวไฟเลี้ยวแล้วนะครับ ตัว Daytime Running จะหายไปนะ มีกล้องรอบคันนะครับ มีระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกให้อัตโนมัตินะครับ ล้อแม็กจะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ รุ่นนี้ชาร์จไวมากวิ่งไกลด้วยนะครับ คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเป็นสีที่หายากเป็นสีเทานะครับ ล้อแม็กได้ขอบใหญ่มากนะครับ 18 นิ้วยาง Bridgestone นะครับ ดิสเบรกมีให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ มีตัว Keyless Entry นะครับ รวมถึงตัวฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ ราว rack นะครับ รุ่นนี้ครับ มีราว rack พร้อมหลังคา panoramic sunroof นะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ตัว EV อันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้นะครับนี่ครับฝาท้ายมีขนาดใหญ่นะ มีชุดพรมให้มีตัวชาร์จให้ด้วยนะครับ home charge พร้อมค่าติดตั้งตัวรุ่นนี้นะครับ warranty แบตตลอดอายุการใช้งานด้วยนะครับ ชาร์จได้ทั้ง DC และ AC นะครับ ตัว DC นะครับชาร์จไฟ 140 กิโลวัตต์นะครับสำหรับตัว AC นะครับ 11 กิโลวัตต์นะครับ นะครับ ไฟท้ายเป็น Full LED แบบเต็มระบบรถสวยมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ ขนาดรถบอดี้เป็นไซส์ B SUV นะครับ นี่ครับ ตัวรุ่นท็อปจะแตกต่างจากรุ่นปกตินะครับ ก็คือจะได้ตัวเบาะหนังแบบเจาะรูนะครับ มีรูระบายความร้อนด้วยนะครับ ห้องโดยสารใหญ่มากนะครับ รุ่นนี้นี่ครับ เบาะพับได้นะครับ 40 60 นะครับ ได้นี่ ช่องแอร์ด้านหลังช่อง USB หลังคา panoramic sunroof นะครับ เป็นแบบเต็มนะครับ รุ่นนี้นี่ครับ มีช่อง USB-C ด้วยนะครับ พื้นตรงนี้เป็นแบบเรียบนะครับ เพราะเป็นรถไฟฟ้า 100%นะครับ กุญแจ keyless นะครับ เบาะไฟฟ้าจะเป็นคู่หน้านะครับ กระจกออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับรวมถึงตัวมีตัว wireless charge ด้วยนะครับ เกียร์กลางใหญ่ หน้าจอนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะหน้าจอใหญ่มาก 12.3 นิ้วนะครับ อันนี้ขนาดตัว 10.25 นิ้วนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ไฟหน้าออโต้นะครับนี่ครับ หลังคา panoramic sunroof สามารถเปิด ยกได้นะครับ เปิดได้แบบครึ่งบานก็ได้นี่ครับ ปิดได้นะครับ มีตัว แผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะครับ กั้นมาอีกทีนะครับ เราติดฟิล์มแล้วตัวนี้กั้นก็จะไม่ร้อนนะครับ เบาะแบบเจาะรูนะครับ คู่หน้านะครับ ระบบความปลอดภัยครบนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ วัสดุดีมากนะครับรุ่นนี้ นะครับเป็นสีเทานะครับรุ่นใหม่นะครับ วิ่งไกลนะครับ 550 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%นะครับ warranty แบตตลอดอายุการใช้งานนะใครสนใจนะครับ ทักมาได้ 24 ชั่วโมง หรือจะเอาคันนี้ก็ได้ว่างอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่น V ตัวท็อปราคาเดิมอยู่นะครับ ราคาเดียวกับงานมอเตอร์โชว์นะครับ 899,900 บาทนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ